สวัสดีครับผมแม่พี่น้องวันนี้ป้ากันแล้วนะครับกับ Copy Family นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผม เมนูแกงอ่อมเนื้อนะครับผมอันนี้จะเป็นจิ้นนะครับจิ้นควายจิ้นงัวก็ได้นะครับ นี่ซื้อมาประมาณ กิโลปลายนะครับจิ้นแกงอ่อมนะครับบอกผลที่เลยนะครับไปซื้อที่ร้านก็ มันก็จะมีเครื่องในมีจิ้นมีกระดูกอย่างป้าปนกันมาที่นะครับผมนี่ครับ วัตถุดิบเขาก็จะมีจิ้นเนาะ อันนี้จะเป็น ต้นหอมผักชีกับผักชีฝรั่งนะครับอันนี้เอาไว้โรยหน้าเนาะทำซุปแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่อง คั่วนะครับนี่เดี๋ยวเอาไปคั่วกับจีนนะครับบะตำนะครับอันนี้นะก็จะมี ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ รากผักชีเนาะ แล้วก็อัน ตะไคร้เนาะจะไคร้เนาะ ถ้าเครื่องตำก็จะมีนี่นะครับ ข่า กระเทียมหอมแดง แล้วก็เครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศก็จะมีมะแขวน เม็ดผักป้อมต้นหอมเม็ด เม็ดหอมป้อมนะครับนี่นะ ต้นห้องเม็ดหอมป้อมเนี่ย นี่ก็จะเป็นพวก เครื่องเทศนะครับใส่ไปด้วยครับเป็นอย่างหอมดีครับแต่อันนี้จะเอาออกนะครับ นี่มันจะคิวๆแถมยางครับ ก็จะมีพริกนะครับพริกวันนี้ใจพริกแห้งนะครับ พริกแห้งเนาะแล้วก็มีกะปินิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเขาเอาเครื่องไปตำกันเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับต่อไปเลย นี่ครับพริกที่เขาตำไว้นะครับครับผมเราเอาพริกใส่ลงไปเลย ครับผม คั่วมันจะได้หอมนะครับคั่วพริกหนึ่ง ว้าว ก็จะเอาชีสมาล้วนด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอพริกมันหอมก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปหันน้อยก็ได้ครับ เพราะว่าอัน เป็นชิ้นเนาะมันบะจิไก่เนาะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเราจะคั่วพริกไปสักคำนะครับผมต่อไปเลยครับ เอาละครับผมหลังจากที่เขาคั่วพริกไปจนจามบ้างๆกันแล้วนะครับผม พอพริกมันเริ่มหอมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเขาก็จะใส่จิ้นลงไปนะครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ว้าว ครับ เราก็จะคั่วนะครับล้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะสุกนะครับประเดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราคั่วกันได้สักกำกันเนาะ เอาไปเลย ครับผมพอเราคั่วจีนได้สักกำแล้วหมอกมันเงี้ยวๆนี่แล้วเราก็จะเอาเครื่องสมุนไพรเนี่ยครับลงไปคั่วเลยนะครับ นี่ครับผม คั่วพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวมันจะได้หอมๆเนาะ นี่ครับผม สมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลยนี่ นี่จะคั่วจนมันจะสุกนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมันคนนะครับอันไม้นะครับใช้ไฟปานกลางก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแห้งนะครับเดี๋ยวไม้ติดหม้อแล้วบลามละเหม็นละขม ต่อไปเลยครับ โอเคครับหลังจากเราคั่วไปได้สักกำแล้วมันเริ่มสุกเริ่มยาวแล้วนิดๆแล้วนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเอาน้ำล้างโคกใส่ลงไปนะครับโคกนี่จะไปเอากว้างนะครับน้ำล้างโคกนี่นะ ทีเด็ดเลยนะครับผม นี่ครับ เอาน้ำใส่นี่เลยครับผมนี่ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ไปได้ครับ อ่า ตะกี้เกือบลืมนะครับเอาขมิ้นผงใส่ไปโรยๆไปหน่อยนะครับ ตะกี้เตียนในท่านลืมบอกครับวัตถุดิบตะกี้นะ นี่ครับเริ่มน่ากินเริ่มมันอย่างออกมาแล้วครับผม โอเคครับต่อไปเลยครับเดี๋ยวครับก็จะเอาน้ำใส่นอก ไปตั้งไว้ออมไว้สักกำนอกต่อไปเลย โอเคครับพอเราคั่วได้บอกสัก กำนี่นะครับบอกมันสุกสักน้อยนะครับเราก็จะเอาน้ำใส่นะครับน้ำล้างโคกของเขานะครับ นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับผม นี่นะครับพอเราใส่น้ำไปได้สักกำเขาก็จะออมละไว้อีกนะครับสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับให้น้ำมันแห้งลงไปหน่อยนะครับผม แล้วก็จะปิดฝาไว้นะครับ นี่ครับ ฝามาปิดไปครับผมออมไว้ครับ ครับผมเดี๋ยวเขามาเปิดพอกันนอกครับผมไปต่อเลยเอาละครับพอผ่านไปได้สักสิบนาทีนะครับผมเรามาเปิดฝาพอนอ โอ้โอ้นี่นะ สุดยอดตั้งแต่ละในระหว่างนี้เขาก็จะปรุง จิ้มแล้วก็ปรุงนะครับใส่ผง ปรุงรสลงไปนะครับผมช่วงนี้เนาะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับผม ใส่นักก็ล้ำนักนะครับใส่น้อยก็ล้ำน้อยเนาะ เอามาพอดีนะครับผมแล้วเราก็จะกวนแล้วก็จะปิดฝาไว้นะครับออมไว้นอก ต่อไปเลย พอเราตั้งไปได้สักประมาณตึงชั่วโมงนะครับผม พอหน้ามันแห้งอย่างแล้วนะครับเอามาจิ้มพอนะครับว่ามัน เปื่อยหรือว่านี่เหนียวอยู่ก็นะครับถ้ามันเหนียวก็ เติมน้ำหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันโอเคแล้วได้แล้วก็เอาพักใส่แล้วก็โป๊ดเลยนะครับผม นี่ดูจากสีขาวนี่ถ้าจะเปื่อยแล้วครับผม ว้าว นี่นะ แต่ถ้ามันยังมาเปื่อยเดี๋ยวก็อ้อมไว้เห็นสักกำก็ได้นะครับผมกันไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นจิ้นจิ้น จิ้นงัวเหนียวหน่อยนะครับผมต่อไปเลยครับเดี๋ยวเติมน้ำน้อยนอกครับผม เอาละครับผมพออันเราตั้งไว้ได้เห็นสักกำพอน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเราก็อันจะมาใส่ผักเลยนะครับ พอแล้วนะครับนี่เปื่อยแล้วครับผม นะครับเอาผักใส่เลยครับผม นี่ผักครับผมใส่หมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ว้าว นี่ครับผม โอเคพอใส่เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สแล้วครับคนนะครับตักเลยนะครับผมปิดแก๊สครับ ครับผม คนแล้วก็จะใส่ผงชูรส ผงนัวอย่างก็แล้วแต่นะครับไผ่มากก็ใส่ไผ่บ่มากก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่อันนี้ผมจิ้มพอละมันโอเคแล้วครับผม ต่อไปเลยครับหอมขนาดนี่ครับพอใส่ผักลงไปแล้วก็คนนะครับโอ้น้ำสีแข็งไปหน่อยเนาะเดี๋ยวผักเข้มข้นดีครับผม กลายเป็นอุ๊บไปเห็นแล้วก้านี่แกงอ่อมเขานี่วันนี้ ครับโหหอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วครับนี่นะ โอเคนะครับตักใส่ถ้วยแล้วนะครับผมโอเคครับโอ้ยหอมขนาด
One eternity later.
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้แกงอ่อมเนื้อนะครับผมถ้าหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับ Copy Family ในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรให้รับชมและ รับชิมกันอีกนะครับก็คอยติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์มาใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย